สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โฟกัสเคลื่อนไหวถึงแคมเปญแฮชแท็กพูดหยุดโกง เรียกว่าเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตต่างออกมาพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ดาราหลายคนในวงการบันเทิงพร้อมใจกันออกมาโพสต์ภาพพร้อมแฮชแท็กพูดหยุดโกง รณรงค์ให้ประชาชนไม่ทนกับการโกงทุกรูปแบบ ซึ่งตอนแรกหลายคนต่างเข้าใจว่าการที่ดาราออกมา call out ในครั้งนี้ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ต่อมาสาวแนทอาริพรโพสต์แคปชั่นโดยมีชื่อผู้จัดโครงการติดไปด้วยทำให้มีคนแคปไว้ได้ก่อนที่เจ้าตัวจะแก้ไขแคปชั่น ซึ่งข้อความดังกล่าวเขียนว่า โครงการจากการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จนกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้น ซึ่งหลายคนต่างมองว่าแคมเปญนี้เป็นของรัฐบาล ซึ่งประชาชนแคลงใจเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมาโดยตลอด แต่กลับลงทุนจ้างดาราถ่ายแบบทำแคมเปญรณรงค์ให้ประชาชนพูด แต่เวลาประชาชนออกมาพูดจริงๆ เช่นแกนนำม็อบกลับถูกจับถูกข่มขู่คุกคาม ประชาชนถูกขู่ปิดปากด้วยกฎหมาย ดาราที่ออกมา call out ถูกนายกแจ้งความถูกยกเลิกงานและสัญญา ล่าสุดสาวโฟกัส จีระกุลได้ออกมาพูดถึงแคมเปญนี้ว่า #พูดหยุดโกง ตอนนี้มันเกินกว่าคำว่าโกงไปเยอะแล้ว มันคือการสูบเลือดสูบเนื้อสูบชีวิตประชาชน ขนาดมีการชุมนุมเรียกร้องอะไรต่างๆ มาเป็นปีๆเขายังไม่หยุดโกงกันเลยค่ะคุณพี่ #พูดหยุดโกงพอพูดก็หยุด #เป็นงงงานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงโพสต์นี้ของสาวโฟกัสกันเพียบว่า อยากบอกดาราอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ถ้าจะช่วยพูดก็พูดออกมาตรงๆแบบทรายแบบโฟกัสเนี่ย ไม่ต้อง act art ทำเท่จัดฉากถ่ายแฟชั่นใหญ่โตหรอก สมัยนี้มันตกยุค PR แล้ว มันคือยุคของความจริง อะไรที่ปลอมหรือเป็นแค่ ad ชาวบ้านเขาดูออกแล้วจ้า แล้วคือแคมเปญจากหน่วยงานรัฐด้วยนะ คือแม่งไม่เข้าใจอะไรเลยอะฮ่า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 ด่ารัฐบาลขี้โกง เพื่อให้รัฐบาลขี้โกงออกคอนเทนต์ต้านโกงอีกทีนึง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ